หมดชั่วโมงแล้วอย่าลืมทำการบ้านด้วยนะคะ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ สวัสดีค่ะ เรากลับบ้านก่อนนะ ลากลับบ้านก่อนนะบ๊ายบายจ้า จ้า บ๊ายบาย
อ๋อ ลืมตรงนี้นี่เอง
ไฟดับ นี่แกเมื่อวานเราไปเอาการบ้านที่ห้องเรียนรู้ไหมฉันเจออะไร
อย่าบอกนะว่าเธอมาห้องเรียนตอน1 ทุ่มน่ะ
แกรู้ได้ไงเนี่ย แกเพิ่งมาเรียนแกไม่รู้หรอก ห้องเรามีคนตายเมื่อ3 ปีที่แล้ว
ลิลลี่แกอย่าเล่าเลยฉันกลัว
โหเขารู้กันทั้งโรงเรียนแล้วย่ะ
เมื่อ3 ปีที่แล้วมีรุ่นพี่ผู้หญิงคนหนึ่ง เขาตายหน้าห้องน้ำเหมือนเขาจะเหยียบลื่นอะไรสักอย่างลื่นล้มตรงหน้าห้องน้ำหลังจากนั้นงูก็มากัดที่คอ แล้วรุ่นพี่คนนั้นก็ตายตอนประมาณ1 ทุ่มนี่แหละ หลังจากนั้นโรงเรียนเลยมีข่าวลือ เรื่องผีหนึ่งทุ่ม
หลังจากนั้นก็ไม่มีใครกล้ามาโรงเรียนตอน1 ทุ่มอีกเลย
งั้นพวกแกเคยมากันที่นี่ตอนกลางคืนกันหรือเปล่า
ไม่เคยอ่ะ
งั้นเราลองไปพิสูจน์กันไหม
ไป
ฉันไม่อยากมา ฉันกลัว
แต่แกเป็นพวกเราก็ต้องไปกันด้วยสิ
ไปก็ได้
พวกแกเรากลับกันดีไหมมากันขนาดนี้แล้วจะกลับทำไม
ไม่เห็นมีอะไรน่ากลัวเลย ขอโทษนะ เพราะฉันแท้ๆ พวกเธอจึงไม่กล้ามาเรียนเลย โต๊ะตัวนี้มันต้องมีอะไรสักอย่าง ขอโทษค่ะรุ่นพี่ว่างไหมคะ
อ๋อพี่ว่างครับมีอะไรให้พี่ช่วยเหรอ
หนูขอถามเรื่องบีมรัตดาได้ไหมคะว่าเขาเป็นคนยังไง
ความจริงพี่ก็ไม่ได้สนิทกับเฟิร์นมากหรอกนะ พี่เห็นเขากลับบ้านค่ำตลอดเลย เขาน่าจะติวหนังสืออยู่ในห้องน่ะ อ้าวยังไม่กลับเหรอ อ๋อ น้องจะสืบเรื่องของเฟิร์นก็ระวังโดนหลอกด้วยนะ
โอเคค่ะ
เธอต้องการอะไรน่ะ
อ๋อ ที่แท้เธอก็พยายามสืบเรื่องของเฟิร์นนี่เอง
ค่ะ หนูเห็นข้อความบนโต๊ะของเฟิร์นว่าตั้งใจเรียนเพื่อแม่ เมื่อก่อนเฟิร์นเรียนเป็นยังไงบ้างคะ
แต่ก่อนเฟิร์นก็ไม่ได้เรียนเก่ง แต่ก่อนเขาเสียครูรู้สึกว่าเขาเรียนดีขึ้นนะ
คุณครูคะพ่อแม่ของเฟิร์นรู้ใบเกรดของเฟิร์นไหมคะ
ไม่ได้รู้นะคะ
หนูคิดว่าเฟิร์นเขามีห่วงเรื่องครอบครัวที่ไม่รู้ใบเกรดค่ะ
งั้นพรุ่งนี้ตอนเย็นเราลองเอาเกรดให้พ่อกับแม่เขาดูดีไหม
ก็ได้ค่ะ พรุ่งนี้นะคะ หลังจากนั้นหนูและครูก็ได้ไปบ้านของเฟิร์นและเจอแม่ของเธอ ครูจึงให้ใบเกรด พอแม่ของเธอดูก็ทำหน้าเศร้าแล้วเล่าว่า แม่บังคับให้เฟิร์นตั้งใจเรียนทำการบ้านให้เสร็จก่อนกลับบ้าน ทำให้เฟิร์นกลับบ้านเย็นทุกวันจนเกิดอุบัติเหตุขึ้นในที่สุด จากเรื่องราวที่ผ่านมาในชีวิตของเฟิร์น หนูรู้สึกสงสารเฟิร์นมาก เพราะเธอพยายามทำทุกอย่างเพื่อให้เธอประสบความสำเร็จ แต่ความสำเร็จของเธอก็ไม่อาจส่งผลทำให้ชีวิตของเธอดีขึ้นได้ ทำให้หนูรู้ว่าในช่วงที่มีชีวิตก็ควรทำทุกอย่างให้เต็มที่ก่อนที่มันจะสายเกินไป
ขอบคุณนะ